วันนี้เราจะมา เปลี่ยน ฐานนะครับโคมไฟตุ้มนะครับที่เราใช้ Camping นะครับอันนี้ เราก็ทำการถอด ฝาครอบมาใช้เป็นการดึงนะครับแล้วก็คลายน็อตออกสี่ตัวนะครับแล้วเปิดออกมานะครับเปิดหลอดไฟ แอล อี ดี ออกมาก็จะเจอ ตัวฐานนะครับตัวแบตนะครับก็เขาจะให้มาสองก้อนนะครับเดี๋ยว สำหรับ ชุดเนี้ยมันจะใช้ได้อยู่สัก สี่ถึงหกชั่วโมงถ้าเปิดเปิดแบบ สว่างสุดก็จะใช้ได้น้อยนะครับเดี๋ยวเราวัดไฟกันก่อนมันอยู่ ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ ครับ ตรวจดูว่าแบตเสียหรือเปล่านะครับ ก็ตัวนี้อยู่ที่ สามจุดเจ็ด นะครับก็ ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับแต่เราจะมาอัพสเปคนะครับให้มัน มีความจุมากขึ้นนะครับโดยการเปลี่ยน ฐานรุ่นใหม่เข้าไปนะครับก็เดี๋ยวเราบัดกรีเอาสายไฟออกก่อนตัวนี้ผมจะจะทำสองตัวนะครับก็เดี๋ยวทำตัวตุ้มเล็กตัวหนึ่งแล้วก็ตุ้มใหญ่ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยว เราจะทำ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับก็อันนี้สำหรับตุ้มใหญ่นะครับก็บัดกรีออกตัวเล็กผมบัดกรีออกเรียบร้อยแล้วครับตุ้มเล็ก นะครับ ครับเราก็จะมาอัพสเปค ฐานกันนะครับก็ฐานตัวนี้เราก็สั่งมานะครับเราคืออ่าเป็นวิธีแบบบ้านๆนะครับก็คือเราถ้าเราไม่ไม่มีตัวอาร์คหรือตัวเอ่อเขาเรียกสปอตนะครับเราก็ใช้วิธีการแต้ม ตะกั่วไปที่หัวฐานทั้งสองฝั่งก่อนนะครับ อันนี้ผมก็จะแต้มตะกั่วเติมเติมตะกั่วนั่นแหละครับเพื่อให้มันบัดกรีตัว แผ่น ที่จะเชื่อม ลายวงจรนะครับได้ง่ายนะครับก็อันนี้ก็จะทำอย่างนี้ทั้ง ทั้งสี่ก้อนนะครับแล้วเดี๋ยวพอหลังจากเติมตะกั่วแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามันมาประกอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น เก้าพันเก้า ร้อย มิลลิแอมป์นะครับก็บวกกันสี่ก็ก็คูณสี่เข้าไปนั่นแหละครับก็จะได้ ความจุของแบตมานะครับ อยู่ที่ สามจุด เจ็ด โวลต์นะครับกระแส ปกตินะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ก็ เดี๋ยว เรามาประกอบกันเลยครับเดี๋ยว ตัวนี้เติมตะกั่วที่หัวของฐานทั้งสี่ก้อนก่อนนะครับ
ครับเดี๋ยวหลังจากเราเติมหัวตะกั่ว ด้วยเติมหัวด้วยตะกั่วเสร็จเราก็จะมา ทาให้ฐานทั้งก้อนทั้งสี่ก้อนนะครับติดเป็นเป็นกลุ่มเดียวกันด้วย ปืนกาวนะครับปืนกาว เนาะปืนกาวยางนะครับ
อ๋อลืมแจ้งอีกอย่างนึงนะครับก็คือให้หันหัว ของฐานทั้งสี่ก้อนมาในทิศทางเดียวกันนะครับเพราะเราต้องต่อแบบ ขนานนะครับเราไม่ได้ต่อแบบอนุกรมนะครับเพื่อที่ให้
ฐานเนี่ยครับสามารถใช้กับไฟตุ้มได้นะครับไฟยังอยู่ที่ สามจุดเจ็ด โวลต์เหมือนเดิมนะครับโวลต์ไม่เพิ่มขึ้นแต่ แอมป์เพิ่มขึ้นนะครับเรา ก็เติมกาวให้มันแน่นหนานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อให้เป็นก้อนเดียวกันนะครับ
ครับอันนี้เราก็จะเอาแผ่นนิกเกิลนะครับมา เชื่อม ฐานทั้งสี่ก้อนให้รวมเป็นก้อนเดียวนะครับเชื่อม ด้วยตะกั่วนะครับเพราะ ด้านหัวของ ตัวฐานนี้เราได้เติมตะกั่วไว้แล้วนะครับแล้วก็แผ่นนิกเกิลเนี่ยเราก็จะเชื่อมเข้าไปทั้งสี่ก้อนนะครับทั้งสี่มุมของแผ่นนิกเกิลนะครับ เนาะเราก็จะทำการเชื่อมอย่างนี้ทั้งบนและล่างนะครับงั้นเดี๋ยว ผมขอเชื่อมตะกั่วก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบกันอีกทีหนึ่งครับมาประกอบเข้าตัว โคมไฟอีกทีหนึ่งนะครับ ครับก็ <coughs> ตัวนี้เราก็เชื่อมนิกเกิล กับตะกั่วนะครับที่เราเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาวางแผนเรื่องการวางแบต วางถ่านสี่ก้อนให้อยู่ในตุ้ม ได้ยังไงครับเอาสำหรับตุ้มใหญ่จะไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเพราะว่าสามารถวางกลับได้นะครับเดี๋ยว ส่วน ตุ้มเล็กนะครับจะเป็นเป็นปัญหาเดี๋ยวผมจะ <coughs> มาบอกวิธีทำตุ้มเล็กอีกทีนึงนะครับว่า ทำแบบไหนนะครับก็ใส่เข้าไปแล้วก็ ครับเชื่อม ลายวงจรนะครับก็ก็แค่เชื่อม บวกกับลบเท่านั้นเองก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็ประกอบกลับคืนอันนี้สำหรับตุ้มใหญ่นะครับ ครับก็ในสำหรับตุ้มเล็กนะครับเราก็จะเลาะคีบ ตัว รองฐานแบตด้านล่างออกนะครับเพื่อให้เราสามารถวาง ฐานได้ทั้งหมดสี่ก้อนนะครับนี่เราเลาะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว นะครับแล้วก็วางฐานเข้าไปสี่ก้อนนะครับแล้วก็ทำเหมือน ตุ้มใหญ่ครับก็ต่อสายบวกลบเข้าก็เป็นอันเสร็จครับผม เดี๋ยวเรามาต่อสายไฟกันครับแล้วก็ประกอบนะครับ ครับก็พอหลังจาก ต่อสายไฟทั้งบวกทั้งลบเรียบร้อยนะครับก็ เดี๋ยวทำการเทสไฟก่อนนะครับแล้วก็ ทา กาว ประกอบ กับเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับก็คือทากาวให้แน่นหนานะเพราะว่าแบตมันมีความหนักแล้วครับเพราะว่ามันเป็นจากที่สองก้อนหรือก้อนเดียวเนี่ยเป็นสี่ก้อนนะครับก็จะมีน้ำหนักมากขึ้นเราต้องทากาวให้เรียบร้อยครับอันนี้เทสไฟก่อนก็สว่างครับ ใช้ได้ทุกโหมดเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยว มาประกอบกัน ครับก็ข้อควรระวังนะครับ ก็อย่าต่อสายไฟกับขั้วนะครับ เพราะว่าลายวงจรพวกนี้ค่อนข้างบอบบางนะครับ ก็ข้อควรระวังแล้วก็อีกอันนึงก็ ควรมีใส่ตัวยางรองสักหน่อยนะครับรองแบตกันแบตกระแทกเนาะเผื่อโคมไฟเราร่วงเนาะก็จะได้ป้องกันแบต อีกทางหนึ่งนะครับ กันกระแทกแล้วก็ยึดน็อตกลับเข้าที่ให้เรียบร้อยแล้วก็ test เป็นครั้งสุดท้ายเป็นอันเสร็จ เสร็จสิ้นนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวออกไป Camping กันนะครับ เดี๋ยวมา test ดูซิว่าที่เราทำเนี่ยมันจะใช้งานได้นานสักแค่ไหนนะครับ เนาะ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยว ออกไปแคมป์กันครับผม ก็อันนี้เป็นไฟตุ้มเล็กนะครับ ที่เรา modify กันเมื่อ ก่อนหน้านะครับ ก็เอามาใช้งานแคมป์นะครับ ก็นี่เราเปิดมาประมาณสัก ตอนนี้น่าจะสัก ตั้งแต่ตอนเย็นประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ยัง สว่างดีอยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะอยู่ได้ถึงเช้าไหมนะครับสำหรับไฟดวงนี้เนาะ โอเค ก็ขอบคุณนะครับที่ ติดตามเป็นกำลังใจให้กันได้มานะครับ เจตานมี อะไรบอกกับแฟนๆช่องเจตานไหม
<laughs> ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
หืม <laughs>